สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมอ่าวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับผมอ่าก็ไอดีนี้เป็นไอดีสายฟรีเหมือนเดิมนะครับผมก็เรายังยึดคอนเทนต์สายฟรีเหมือนเดิมนะครับก็มาดูโบนัสการเติมเงินนะครับผมว่าไอดีนี้ยังไม่เคยเติมเงินเลยนะครับผม เป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็มาดูอันดับพลังกันนะครับผมอ่าแล้วก็อยู่อันดับที่ สิบสี่ นะครับ อ่ามีใครบ้าง โอเค อันดับที่สิบสี่นะพลังที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบ นะครับผมแล้วก็จานเจมอยู่อันดับที่ สิบหก นะครับผม <laughs> แล้วก็คุณก๊อฟนะครับขวัญข้าวนะอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับแต่ไม่นานก็น่าจะแซงเรานะครับเพราะเขาเล่นที่หลังเราหลายวันอยู่นะ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็รอดูกันยาวๆนะครับผมว่าเราจะขึ้นเป็น อันดับหนึ่งได้หรือเปล่านะครับผมเราจะแซงจานเจมได้หรือเปล่านะครับก็มารอลุ้นกันนะครับผมโอเคก็หลังจากเมื่อวานนะครับที่เราได้เล่นกิจกรรมวงล้อ <laughs> แสนสนุกของเราไปนะครับผมก็มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะประมาณเนาะก็คัดออกกันไปแล้วก็ได้ผู้โชคดีเนาะก็คืออ่าน้องผมเป็นโอตาคุนะครับผมก็จนถึงวันนี้นะครับเขาก็ยังไม่ได้ทักเฟซพี่มานะครับผมก็ <laughs> ก็พี่ให้เวลาถึงวันพรุ่งนี้เนาะก็ถ้าเกิดว่าผมเป็นโอตาคุนะครับผมยังไม่ทักมานะยังไม่ทำการติดต่อพี่มาเพื่อรับรางวัลนะครับผมพี่ก็จะ สุ่มใหม่อ่าสุ่มหาผู้โชคดีใหม่นะครับผม <laughs> หลายๆคนคงจะรอกันสินะคงลุ้นว่าอย่าให้ทักไปเลยอย่าให้ทักไปเลย <laughs> โอเคก็ถ้าเกิดว่าน้องทักมาก็โอเคน้องก็จะโอนให้ห้าร้อยนะครับผมโอเคส่วนถ้าเขาไม่ทักมาภายในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงก็เรียบร้อยถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาผู้โชคดีกันใหม่นะครับผมในไลฟ์เหมือนเดิมนะโอ้โหเหนื่อยตาลายอีกแล้วนะครับ <laughs> รอบนี้ก็ใครที่พลาดรอบแรกไปนะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับผมเงินห้าร้อยยังไม่แตกนะครับน้องๆ โอเคก็อ่าเดี๋ยวว่าจะมาลงคลิปอ่าเกี่ยวกับแต่อันดับแล้วก็อ่าต่างๆเนาะในเซิร์ฟนี้นะครับผมก็ใครอยากดูอะไรนะครับเกี่ยวกับเซิร์ฟ สี่เจ็ดเก้า อยากดูคอนเทนต์แบบไหนนะครับตบจานเจมอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทำให้นะส่วนถ้าไม่มีอะไรทำก็อาจจะไป stream อาร์ โอ วี นะครับผมอ่าเพราะว่าตอนนี้ก็อ่า One Punch Man ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ stream แล้วนะเออ ก็จะเป็น stream ก็อาจจะมีลงคลิป One Punch Man ทุกวันนั่นแหละนะ ถ้าถ้าขยันหน่อยเนาะ <laughs> แล้วก็ไป stream อาร์ โอ วี กันเนาะก็อาจจะมีจัดทัวร์นาเมนต์ อาร์ โอ วี นะคิดคิดอยู่นะครับผมก็ถ้ามีคนสนใจเยอะเนาะก็เดี๋ยวจะจัดเนาะแบบให้แข่งนะใน FC ทุกคนนะครับมาแข่งกันเองนะครับผมก็มีรางวัลให้เหมือนเดิมเนาะสำหรับทีมที่ชนะก็รอดูนะเป็นแผนในอนาคตนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอคลิปนี้นะก็ขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับที่ช่วยกดติดตามนะครับถึงพัน sub เนาะครับผมก็ เราผ่านอะไรกันมาเยอะนะครับผมย้ายมาก็หลายเซิร์ฟนะ <laughs> เซิร์ฟนี้ก็น่าจะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายนะครับผมยาวๆนะครับ <laughs> ก็พูดอย่างนี้ทุกเซิร์ฟนะก็น่าจะปักหลักอยู่เซิร์ฟนี้กับจานเจมนะครับผมโอเค ก็ถ้าเพื่อนๆอ่าใครที่ผ่านมานะครับผมยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดนะเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องเดียวใน One Punch Man นะครับผมที่แจกเงินเยอะขนาดนี้นะครับผมแล้วก็แจก ไอ ดี ด้วยนะครับผมอ่าแจกต้องแจกเยอะไม่ได้ดิเราจะสู้ช่องพี่บัตไม่ได้นะเราต้องบอกว่าแจกบ่อยนะครับผมช่องนี้แจกบ่อยที่สุดเลยนะครับผมการันตีได้เลยนะไม่มีช่องไหนแจกบ่อยเท่าเราแล้วนะ <laughs> โอเคครับผม โอเคผมก็มาประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมว่าอยากให้ห้าพยัคฆ์ X Barbie ทำอะไรนะครับผมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมแล้วก็เราลุ้นกันนะครับว่าผู้โชคดีผมเป็นโอตาคุนะครับ จะทักผมมาหรือเปล่านะภายในเที่ยงพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่ทักมาถือว่าสละสิทธิ์นะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ